สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในงาน Green Technology นะครับ ซึ่งจัดโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ จัดที่ไบเทคบางนานะงานจะมีตั้งแต่วันที่ เก้า นี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง คือวันอาทิตย์นี้นะครับ เข้าชมฟรีนะครับ แล้วก็จะเป็นงานที่เกี่ยวพันกับเทคโนโลยีสีเขียว แล้วก็จะมีพวกตระกูลรถไฟฟ้าหลากหลายแบรนด์เลยนะครับ แล้ววันนี้อยากจะพามาชมที่บูธ MG นะครับ ในบูธนี้จะมีรถอยู่คันหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ และคันนี้จะโชว์เฉพาะงานนี้ด้วยนะครับ ผมถามมาแล้วว่างาน Expo ไปไหมไม่ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคันนี้เป็นรถอะไรยังไงบ้างนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับก็คือตัว ROEWE นะครับ D เจ็ด DMH นะครับ คันนี้เป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ จากตระกูลของ s a c Motor นะครับ ก็คือบริษัทเซี่ยงไฮ้นะครับ ที่นำเข้ามาโชว์ในงานนี้ เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยนะครับ และคันนี้ไม่มีจำหน่ายในบ้านเราด้วยนะครับ คันนี้ที่เอามาโชว์นี่ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับไฟหน้านะครับ ก็แน่นอนครับ ตอนนี้เป็น Full แอล อี ดี System แล้วนะครับ มีโลโก้อยู่เขียนอยู่ข้างในนะ มี Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ต่างๆรวมอยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยนะครับ เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ ล้อนะครับ ล้อใช้ของจิตตินะครับ ยางของจิตตินะครับ ยางนะ ขนาดอยู่น่าจะ สิบเก้า สิบแปด สอง สอง ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัวไซส์ตัวถังนี่ดูเหมือนจะเล็กแต่จริงๆไม่เล็กนะครับ ถ้าจะจัดกลุ่มนี่น่าจะอยู่ในกลุ่มของ D segment นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะ มีกล้องให้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องรอบคันนะ การเข้ารถก็เป็นแบบ Smart Entry นะครับ อันนี้ภายนอกนะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ นี่ แต่หัวชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากจีนนะ หัวชาร์จจะเป็นหัวของจีน จะไม่เหมือนหัวชาร์จ ซี ซี เอส Type ทู เนี่ย จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นของจีน แต่ถ้าเกิดเข้ามาจริงๆในบ้านเราเนี่ย ก็ต้องมีการเปลี่ยนหัวนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เพิ่งเปิดตัวกันไปนะ ไฟท้ายนะครับ ก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ลากออกมานะครับ DMH นะครับ นี่แน่นอนครับ มาจากเมืองจีน โลโก้ชื่อรุ่นอะไรต่างๆ เป็นภาษาจีนหมดนะ D เจ็ด นะครับ อันนี้ ROEWE โลโก้ของเขานะครับ ดูฝาท้าย ฝาท้ายค่อนข้างกว้างนะข้างในนะครับ มีที่เก็บอุปกรณ์อะไรด้วย เอาแบตเตอรี่อยู่ตรงข้างนะครับ ลูกเล็กนะ งานเก็บอะไรต่างๆค่อนข้างดีนะ อันนี้ก็เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ มีไฟเบรกตรงที่สามอันใหญ่มาก ตัวนี้เป็นพวงมาลัยซ้ายนะ แล้วก็ด้านขวามีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะครับ อันนี้ หลังคาเป็นแบบอ๋อ panoramic sunroof นะครับ นี่นะ เบาะสามารถพับได้ หกสิบสี่สิบ นะ พับไม่เรียบนะ เกือบเรียบนะ เพิ่มพื้นที่ได้นะ หกสิบสี่สิบ ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บสายนิดหนึ่ง นี่นะครับ ที่เท้าแขนด้านหลัง โอ้อุ๊บเบาะสวยดีนะ แล้วก็เป็นหนังนะ แล้วทำมาคล้ายๆลาย Alcantara นะ แต่ว่าไม่ใช่ Alcantara นะ ทำ feel แบบดูข้างนอกเหมือนเหมือน Alcantara นะครับ หนังก็มีรูระบายอากาศอยู่ด้วยนะครับ แผงข้าง อืม หุ้มนะครับ วัสดุเป็นแบบ soft touch นิดๆนะ นี่ จับอะไรต่างๆค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเบาะด้านหลังก็จะเป็นเน้นเป็นสีออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลเข้มนะครับให้ดูกันภายในนะ มี ยู เอส บี เอ อยู่นะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลัง เดี๋ยวเข้าไปในตำแหน่งเบาะคนขับดีกว่า ตัวนี้เป็นตัวพวงมาลัยซ้ายนะครับ เพิ่งนำเข้ามาเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการคือวันที่แปด แล้วก็บ้านเราได้เอามาโชว์ในวันที่เก้าเลยนะครับ เดี๋ยวดูนี่อู้เบาะนิ่มมาก เบาะนิ่มมากนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูกว้างๆหน่อยเปลี่ยนมุมมอง อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ เป็น D-shape นะครับ D-shape จอเป็นดิจิตอลหมดนะครับ มีบอกด้วยนะว่าฝากระโปรงหน้าเปิดอยู่นะครับ มีไฟเตือนเป็นภาษาจีนหมดเลยนะ จอยาวทีเดียวตามสมัยนิยมนะครับ มีระบบปรับอากาศอะไรต่างๆนะที่วางแก้วนะครับ เบาะตรงกลาง ช่องเก็บของที่เท้าแขน เบาะสามารถเลื่อนได้ด้วยนะ ถ้าเกิดคนนั่งหลังระดับผู้บริหารก็มากดเลื่อนเบาะอยู่ด้านข้างตรงนี้ สะดวกสบายแล้วก็ปรับเอนเบาะอะไรต่างๆได้ ก็ถือว่าหรูหราทีเดียวนะครับซันรูฟการควบคุมต่างๆนี่อยู่นี่นะ เดี๋ยวดูไฟ มีไฟไหมอ๋อไฟมีนะ สองฝั่งเลยไหม นะครับ นี่ก็โอเคนะ วัสดุอะไรต่างๆ อันนี้มันเป็น sub-brand อีกแบรนด์หนึ่งของทางของ เอ่อ แซกมอเตอร์นะครับ ก็อยู่ใน umbrella เดียวกันของแซกมอเตอร์ นะครับ ตรงนี้ นี่ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ใครอยากเห็นตัวเป็นๆนะครับ ก็ มาชมได้ที่งานนี้นะที่ไบเทคบางนานะฮอเก้าสิบแปดนะครับ มีอยู่จนถึงวันอาทิตย์นี้ นะ ผมว่างานดีทีเดียวเลยนะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราในแบรนด์นี้นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยพอเป็น Plug-in Hybrid แล้วเนี่ย อาจจะมีโอกาสน้อยนะ เราจะรู้ นะครับ แบบ ROEWE นะครับ D เจ็ด DMH นะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันครับ